ครับ สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ วันนี้จะมาเก็บฝักของ VOS 1241 นะครับ นี่นะครับ สุกเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าสีแดงๆพวกนี้คือมีที่ฝักแตกแล้วนะครับ แล้วก็ฝักยังไม่แตกนะครับ ผมจะรอให้ฝักเขาแตกก่อนเนาะ นี่นะครับ นี่หนึ่งฝักนะครับ เยอะมาก อันนี้เยอะมาก แล้วก็จะเห็นเหมือนต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้ดำๆเลยนะครับ นี่ครับฝักแตกเรียบร้อยนะครับ จริงๆพวกนี้อีกไม่กี่วันก็น่าจะแตกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะมีสองฝักเนาะที่แตกมีฝักนี้นะครับหนึ่งฝักแตกนะครับ แต่ว่าโอ้ยเหมือนแบบเมล็ดน้อยอะ่ะ แต่ว่าเมล็ดดูอ้วนๆสมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีฝักข้างในนะครับ ฝักนี้นะครับ ฝักนี้แตกแล้ว นี่ ฝักนี้ฟึบผมเหมือนผมจะเห็นเยอะมาก <laughs> เหมือนฝักนี้เขาไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูสังเกตนะครับ ถ้าฝักแตกเนี่ยครับแปลว่าพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเด็ดได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นฝักแตกตรงนี้นะครับ อุ้ย นี่นะครับพวกนี้ผมไล่ๆดูแล้วเนาะเหมือนมันจะแตกแค่นี้เนาะ แล้วก็ฝักนี้ได้ยังเอ่ย อันนี้ก็น่าจะยังนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เก็บดีกว่า แล้วก็จะมีตัวด่างนะครับเขาเรียกว่าไง เป็นโคนที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ผม นี่ อุ้ยมดเต็มเลยนะครับ มดมากินเนื้อแล้ว ผมเก็บเลยนะครับสองฝักนะครับ มดไต่มือแล้ว ชึบ นี่ครับ แล้วก็ผมจะเก็บอันนี้นะครับ เป็นฝักของคิดนะครับ เพราะว่ามันนี่ผมว่าแล้วมันต้องแตกแน่ๆ จริงๆผมยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเก็บแล้วก็ร่วง <laughs> ช่างมันเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็อีกฝักหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน่อของคิดตองอ่อนนะครับ อยู่ข้างหลังนู่นนะครับหนึ่งฝักนะครับ แล้วก็ร่วงเมื่อกี้ เอ้า วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว มีไหนเอ่ย เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บอีกที วันนี้เหมือนจะเจอฝักแบบเยอะครับคือผมอ่ะพักหลังมาไม่ค่อยได้เข้าโรงเรือนตอนกลางคืนนะครับ ก็จะ ค่อยๆดู อันนี้ก็เหมือนจะ ได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเก็บพรุ่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมไปดูต้น วีผมแป๊บหนึ่งว่าได้หรือยัง เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ โอเคได้แล้วแหละ นี่นะครับ ต้นวีก็ได้แล้ว เช็คเมล็ดอีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมมาชอบดึงแล้วแบบเมล็ดเขาชอบมาไม่หมด อ่ะ นี่นะครับนี่ผลประกอบการวันนี้นะครับ อ้อยังมีว่างอยู่ อันถึง2อันแต่ว่าเดี๋ยวผมไปต้องไปตามเก็บไอ้ที่มันร่วงเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาเก็บ ฝักของแอสโตไฟตัมกิโกะนะครับอันนี้ มีทั้งหมด2ฝักนะครับ ก็ดูเขาแบบน่าจะพร้อมแล้วนะครับสีมันอาจจะไม่ได้แดงหรือว่าอะไรแต่ว่าดูโคนเขาแบบเหี่ยวๆแล้วนะครับ นี่นะครับ2ฝักรวดเลยนะครับอันนี้ผสมพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ยสวยเลยเต้าสวยมากชอบ <laughs> นี่ครับได้1ฝักครับโอเคครับ ครับสวัสดีตอนเย็นนะครับวันนี้มาเก็บฝักของแอสโตไฟตัมนะครับอันนี้ฝักแบบเหี่ยวแบบไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> น้องแบบไม่ไหวแล้ว นี่นะครับ1ฝักนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดูว่า2ฝักนี้เขาโอเคไหมอ๋อไม่ติด1ฝักอันนี้ฝักนี้ไม่ติดนะครับ เห็นไหมมันจะแบบเหี่ยวๆนะครับโอ้ยไม่โฟกัสนี่นะครับ แต่ว่า2ฝักนี้ ได้ยังเอ่ย ได้ยังเอ่ยได้แล้วแหละ อุ้ย ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เหมือนยังแข็งๆอยู่นะครับเดี๋ยวว่าคิดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะได้เก็บแล้วแหละครับ น่าจะได้เก็บพรุ่งนี้ แล้วก็ ต่อไปนะครับจะเก็บฝักของ LB ต้นนี้นะครับ แต่ว่า ฝักเขาร่วงนะครับ นี่นะครับผมเขียนแท็กไว้แล้วนะครับก็เลยรู้ว่าเป็นของต้นไหนนะครับเป็นต้นนี้นะครับ นี่หนึ่งฝักแล้วก็จะมี LB9 พูตรงนี้นะครับนี่ฝักหลุดแล้วนะครับไม่ใช่ฝักหลุดสิฝักแตกแล้วนะครับ เก็บเลยแล้วก็แท็ก ห้ามลืมแท็กเด็ดขาดเพราะว่า เราจะได้รู้ว่าเขาผสมกับ ต้นไหนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น VOS 1241 นะครับ นี่ก็แตกเรียบร้อยนะครับเก็บเลยครับ นี่ ชึบ มืออาจจะแบบ วิ่งไปวิ่งมาเวียนหัวหน่อยนะครับแล้วก็ จะมี1241ต้นนี้นะครับเหมือนจะเมื่อเช้าเห็นฝักเขาแตก3ฝักเลยนะครับก็เดี๋ยวเก็บเลยนะครับ นี่1ฝักนะครับ นี่ไม่โฟกัส แล้วก็จะมีฝักนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่โอ้ย แห้งแล้วครับฝักข้างในเขาแห้งแล้วครับ ไม่ใช่ฝักข้างในนี่เนื้อ นี่นะครับ นี่ก็ อีก1ฝักนะครับ อันนี้อ้วนๆผิดปกติน่าจะได้แล้วมั้ง ยังนะครับยังไม่แตกนะครับ พวกนี้ก็ยังไม่แตกนะครับยังไม่มีฝักไหนแตกผมยังไม่เก็บดีกว่าเดี๋ยวมาเก็บพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีฝักนี้อีก1ฝักนะครับ ก็ยังไม่แตกอ๋อโอเคเจออีกฝักหนึ่ง นี่นะครับเป็น LB คิดนะครับคิตาต้านะครับนี่แตกไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แต่ว่า ฝักแตกแล้วนะครับ ชึบ เอ้ย แล้ว ก็ อ๋อโอเคมีต้นนี้นะครับนี่เป็น LB 2178นะครับนี่แตกแล้วครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ <laughs> เก็บฝักเยอะนิดนึง แล้วก็ นี่ก็ยังไม่แตก ไหนเนี่ยนี่ก็ยังไม่แตก อ่ะโอเคครับวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ครับยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ ลองหมุนต้นไม้ดูนะครับก็เลยเห็น ต้นนี้ฝักแตกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมจับดูแล้วมันเหมือนเห็นว่ามัน <laughs> รู้สึกว่ามันไม่แตกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วฝักเขาแตกแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนแป๊บหนึ่ง คือฝักต้นนี้ครับเขาไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฝักแตกแล้วนะครับนี่ บิดได้เลยนะครับ นี่นะครับฝักไม่ค่อยแดงเท่าไหร่แต่ว่า เรียบร้อยได้แล้วนะครับโอเคครับน่าจะหมดจริงๆแล้วล่ะครับเดี๋ยวเหลืออีกไม่กี่ฝัก แล้วก็อีกไม่กี่วันก็น่าจะได้เก็บหมดแล้วครับ